สวัสดีค่ะครูบุตรนะคะข้าราชการบำนาญพบกันอีกแล้วนะคะครูบุตรนะอยากแบ่งปันมากๆเลยเพราะว่าครูบุตรนะได้ไปใช้ Essential Oil ของ doTERRA เนาะก็มาสักระยะหนึ่งนะก็ดูจากผลงานข้างหลังนะคะครูบุตรใช้อย่างโหสนุกสนานเพราะว่าเราเนี่ยนะร่างกายเขาเรียกวัยเสื่อมนะถึงยังไม่เสื่อมก็ดูแลได้เพราะว่า Essential Oil เนี่ยมันเป็นน้ำมันที่จำเป็นของพืชที่พืชเขาใช้ดูแล ตัวเองอยู่แล้วที่ไม่ให้ตันเราเอามาใช้กับร่างกายมนุษย์นะเคมีมันเข้ากันเลยนะบอกว่ามันใช้ได้ดีมากและบอกว่ามันไม่มีสารเคมีสารเติมเต็มต่างๆใช้นะบอกได้เลยว่าไอ้ตัวพวกของไอ้ตัวนี้นะของตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า Essential Oil doTERRA เนี่ย ดีทุกๆตัวเลยนะคะวันนี้ก็อยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะ ตัว โรสแมรี่เนาะ doTERRA โรสแมรี่โรสแมรี่ตัวนี้ก็บอกว่าสรรพคุณเขานะบอกว่าช่วยดูแลระบบทางเดินหายใจเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับดูแลทรงผมรังแคอะไรต่างๆเนี่ยผมร่วงผมอะไรเนี่ยเอามาดูแลได้นะคะอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ของคุณผู้ชายเนี่ยก็สามารถเอาไปดูแลต่อมลูกหมาก <laughs> คุณไม่มีต่อมลูกหมากนะแต่ฟังก็แชร์กันประสบการณ์ โอ้ยเขาบอกว่าเชื่อไหมคนที่ผู้ชายเนี่ยฉี่ทั้งคืนเลยนะแล้วมันเหมือนอั้นฉี่ไม่ได้อะไรเงี้ยคือพูดว่ามันระบบเกี่ยวกับทางอวัยวะเพศทางต่อมลูกหมากเนี่ยมัน อาจจะเกิดอาการเสื่อมและเสียหายเขาบอกเอาอันนี้ทาฝ่าเท้าแล้วดีขึ้นแน่ท่านผู้ชายลองทดลองดูนะคะแล้วก็มาแบ่งปันครูบุตรได้แต่ครูบุตรฟังแล้วครูก็ประทับใจตรงนี้นะคะส่วนตัวครูบุตรเองเอามาใช้ตรงไหนคะก็เอามาใช้เรื่องผมเพราะครูบุตรเนี่ยสูงวัยอายุ63เกษียณมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ จริงๆนะเขาไม่อยากให้ผมยาวเพราะผมยาวเนี่ยมันเขาเรียกอาหารมันก็ไปอยู่ที่เขาเรียกฮะไปอยู่ที่ผมหมดใช่ไหมแล้วก็เนี่ยแต่จริงๆมันก็คือวัยขนาดเนี้ยครูบุตรชอบไว้เพราะว่าอะไรฮะมันรัดอะไรได้สะดวกแต่ครูบุตรก็ใช้บอกประทับใจจริงๆทีแรกเนาะแต่ก่อนก็ใส่กับไอตัวผลิตภัณฑ์ของทั่วๆไปเพราะนั้นยังไม่มีของ doTERRA ตอนนี้มีของ doTERRA แล้วโหขนาดมีของ doTERRA นะครูจะเอาเนี่ยใส่ไปอีกแล้วเวลาสระผมเนี่ยรู้สึกว่าผมมันสะอาดนะแล้วผมก็ไม่ขาดไม่แตกปลายเนาะก็บอกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆไม่เพียงแค่นี้นะคะก็ยังสามารถไปใส่อาหารได้ด้วยแล้วก็อะไรฮะมันช่วยทำให้เรา อารมณ์สงบนะแล้วก็ผ่อนคลายสามารถใส่ diffuser เนาะ ก่อนนอนให้เขาเรียกการสูดลมหายใจจะสะดวกขึ้นแล้วก็ทาตามหน้าอกนะคะก็บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ครูบุตรประทับใจนะคะ เคยทดลองใส่อาหารดูแต่ว่าเราไม่ได้ทำอาหารเองนะก็ลองแต่มันก็โอเคนะบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆคือdoTERRA เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาผลิตน้ำมันหอมระเหยที่เขาใส่ใจมากๆเลยตั้งแต่การปลูกของพืชเลยนะเขาปลูกออร์แกนิกเขาลงไปดูอะไรเกษตรกรที่ปลูกนะแล้วก็การสกัดก็ pure จริงๆสามารถ search ดูได้เนาะ บอกว่าตรงเนี้ยมันโอเคมากๆแล้ว มาพูดคุยสอบถามกับครูบุตรได้นะหรืออยากจะใช้แบ่งปันให้ได้นะคะยินดีมากๆเลยโอเคอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ครูบุตรด้วยนะคะเพื่อจะได้รับฟังข้อมูลดีๆจากครูบุตรจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะบอกเลยว่าจะมาเล่าให้ฟังทุกๆตัวเลยนะคะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ